ครับสวัสดีครับเพื่อนพ้องน้องพี่ FC ที่รักครับ วันนี้มาถ่ายวิวนอกบ้านหน่อยนะครับ แอบเซ็กซี่ในดงกล้วยครับ <laughs> มีช่องหนึ่งนะก็จะมี ประมาณนี้ครับ แอบเซ็กซี่ในดงกล้วยนะฝากไปให้กำลังใจเธอด้วยนะครับ อันนี้แอดวิกก็นี่เป็นกล้วย ยังไม่รู้ว่าจะเป็นกล้วยอะไรนะครับ น้ำว้าหรืออะไรนะแต่ดูๆแล้วน่าจะเป็นน้ำว้านะฮะ ก็เก็บหน่อมานะ ใส่กระถางปลูกไปนะฮะ เพื่อจะได้กินลูก แต่วันนี้ไม่ได้มาพามาดูกล้วยนะฮะจะพามาดู ไอ้ต้นไม้ที่อยู่ใกล้ๆต้นกล้วยนะครับว่ามันเป็นอะไรตามไปดูกันครับ เห็นอยู่ตรงหน้าครับบางท่านก็อาจจะรู้แล้วเนาะนะฮะ ยิ่งเป็นคน ยุค 90 น่าจะไม่พลาดนะฮะ ต้นอะไรเอ่ยครับเนี่ย อันนี้ใบลีนะฮะต้นไม้ ตระกูลนี้จะมีใบลีกับใบกลมนะครับ ทำยาได้นะครับต้นนี้ก็คือหญ้าขัดมอนนะครับหญ้าขัดมอน ก็ แผ่ก้านสาขาเยอะเลยนะฮะแต่ เป็นพุ่มใหญ่เลยต้นเดียวนะนี่เป็นต้นเดียว จากตอนี้ตอเดียวนะก็จะ แต่กิ่งก้านสาขาไปเป็นพุ่มใหญ่ ก็หญ้าขัดมอนนี่ก็มีอย่างที่เรียนนะมีสอง ประเภทคือใบกลมกับใบลีนะฮะ นี่ใบเขาก็จะลีนะฮะ ส่วนมาก อย่างที่เรียนก็ที่จะไปทำยาก็จะเป็นใน ต้นใบแบบประเภทใบกลมเนาะ แต่แอดยังไม่เคยเห็นนะใบกลมนี่ก็มีพบได้แต่ใบลีนะฮะ ก็มีอยู่สองต้นนะอยู่หน้าบ้านต้นหนึ่งจริงๆแล้วกระถางนี้ย้ายมาจากนู่นแล้ว หลังบ้านครับ อันนี้จากมีต้นกล้วยนะ ก็กลัวว่าต้นกล้วยจะโตข้างบ้านแล้วก็ไปคุมข้างบ้านเนาะ ก็เลยย้ายออกมานะครับ ก็วันนี้เดี๋ยวจะมา นำ ไปทำไม้กวาดก่อนนะไม่ทำยานะ จากตัวนี้ไปทำไม้กวาด ก็เดี๋ยวถอนรากถอนโคนไปเลยนะฮะ แล้วก็นำไปตากให้ใบร่วงนะแล้วก็มา เขาเรียกฟัดเดือตีให้ใบมันร่วงนะมันเหมือนข้าวนะเขาก็ นำมันตีให้เม็ดออกมาเนาะ ครับได้ตัวมาแล้วครับถอนรากถอนโคนเลยครับนะ รากนี้ก็ใช้ทำยาได้เนาะแต่ต้องเป็นอย่างที่บอกนะฮะต้องเป็นใบกลมเนาะ นี่ถอนต้นมาเลยนะฮะ ประมาณนี้ครับได้ต้นมาแล้ว ใหญ่พอสมควรกิ่งก้าน แต่มันค่อนข้างจะเป็นพุ่มเนาะนะฮะ ถ้าต้นเรียวๆก็ดีเลยนะฮะ แต่นี้ก็ทำมันไม้กวาดได้นะเดี๋ยวเราไปต่อด้ามหน่อยหนึ่ง ให้มันยาว ต้นไม้ประเภทนี้ก็จะสูงประมาณสัก ประมาณเมตรหนึ่งนะฮะเต็มที่นะ เมตรเมตรกว่านิดๆนะฮะ แล้วแต่ความงามเนาะ อันนี้ก็จัดว่าค่อนข้างงามนะครับ ก็ทิ้งไว้นานก็จะดูดในเรื่องของน้ำแย่งน้ำกล้วยไปด้วยนะฮะก็เลยต้อง ถอนไปทำประโยชน์ก่อน จะพาไปดูอีกต้นหนึ่งนะครับ ครับและนี่ก็เป็นอีกหนึ่งต้นครับยาขัดมอนเรานะฮะ ก็ต้นนี้จะมีดอกสีเหลืองๆด้วยเนาะนะครับ นะครับดอกเขาเหลืองๆนะ ก็นี่ฮะจะแพร่พันธุ์โดยใช้ดอกเป็นตัวขยายพันธุ์นะ ต้นนี้ดอกเยอะนะฮะ อันนี้ที่เกิดนี่ก็เนื่องจากดอกไม่รู้ปลิวมาจากไหนครับนะฮะ ก็เดี๋ยวจะถอนต้นนี้ไปอีกหนึ่งต้นเนาะไปสมทบกับต้นใหญ่ เพื่อให้ได้ไม้กวาดเป็นพุ่มๆนะครับ ได้ตัวมาแล้วครับอีกหนึ่งต้น แล้วก็จะมาตากแห้งครับ แล้วก็นำมาฟัด มาฟาด ให้ใบร่วง เอาแต่ก้านไปทำไม้กวาดนะครับ หลังจากได้ต้น หญ้าขัดมาแล้วนะฮะเราก็จะนำมาตากแดดครับ เพื่อให้ใบร่วงนะครับ เอาแต่ก้านมันนะครับ ตลอดจนต้นนะ ครับตอนนี้ ต้นหญ้าขัดมอนที่แอดวิบตากไว้ก็ค่อนข้างแห้งนะฮะ ปกติถ้า ปล่อยให้แห้งมันมาฟาดฟาดมันก็จะหลุดหน้าใบเนาะ นี่มันยังไม่แห้งดีนะฮะเดี๋ยวก็มารูดใบออกก่อนนะฮะ แล้วก็จะได้ ใส่ด้ามให้นะ แล้วถ้าปกติต้นสวยๆกิ่งก้านตรงๆฮะเราก็ไม่ต้องใส่ด้ามแล้วครับมัดรวมกลุ่มกันก็จะคล้ายๆเป็นด้ามไม้กวาดเลยนะฮะ นี่ต้นมันพุ่มมันไม่สวยนะ แล้วก็ตลอดจนได้มาจำนวนน้อยนะแค่สองต้น มีต้นเล็กอยู่ต้นหนึ่งให้ต้นเล็ก <laughs> ต้นเล็กนิดเดียว อันนี้ค่อนข้างใหญ่หน่อยนะแต่ปกติพุ่มมันจะใหญ่นะ บางต้นพุ่มใหญ่ก็ใช้ต้นเดียวพอเลยนะฮะ เรารูดใบออกก่อนเนาะ ก็ลักษณะคล้ายจะเป็นทางมะพร้าวนะลักษณะที่ทำ รูปใบ ค่อยมาตัด แต่งรวมกลุ่มกันอีกทีนะ ก็จะใช้ ด้ามไม้กวาดเก่าเนี่ยนะฮะเป็นด้าม เจอแดดดีๆมันก็จะสัก2 วันก็น่าจะแห้งดีนะแดดดีๆอันนี้ที่หมู่บ้านกีฬามัน ฝนมันค่อนข้างตกบ่อยนะ คึมคึมคึมอยู่เรื่อย นี่ก็เริ่มแล้วเย็นมาก็เริ่มเอาอีกแล้ว ฝนจะเริ่มตกแล้ว รวมกลุ่มก็ได้นิดนึงนะพอได้น่าจะกวาดได้ มีแค่นี้เองนะครับวัสดุมีแค่นี้เองก็เอามาใช้ประโยชน์ก่อนเนาะ หาลวดไม่ได้ครับก็เลยไปซื้อไอ้สาย ตัวรัดนี่มานะ มันน้อยไปนะเพราะว่าปกติก็จะเป็นพุ่มสวยๆนะฮะ เอาตรงนี้ไปรวมมั่งกันกิ่งก้านเล็กๆ ก่อนมันมีที่แถวตลาดนัดหมู่บ้านนักกีฬาตรงอู่รถเมล์93ไอ้วิเห็นอยู่มีอยู่ต้นหนึ่งละ ต้นใหญ่ กะว่าจะมาทำพอดีเจ้าของที่เขาปิดที่ซะแล้วอะไรเข้าไม่ได้ ใส่ด้ามหน่อยครับ ข้าวได้ประมาณขนาดนี้นะครับ จะกวาดได้ไหม <laughs> ปกติมันจะ ได้พุ่มใหญ่ก็จะสวยนะได้ขนาดนี้เอง มีเท่าไหร่ก็ใช้เท่านั้นก่อนเนาะเอามาใช้ให้เกิดประโยชน์ก่อน เดี๋ยวดูนะครับกวาดได้ไหม ได้เหมือนกันครับ ใช้ได้เหมือนกันพอเอี่ยม ลองทดสอบก่อนเนาะกวาด เป็นไง ก็ใช้ได้ครับใช้ได้ กวาดพวกไอ้บงใบไม้ได้มั่งนะฮะ ก็เสียดายที่มันไม่ได้รวมกลุ่มเนาะ ถ้าได้พุ่มใหญ่ๆก็จะสวยครับนะฮะอันนี้พุ่มเขาเล็กไปนะฮะ ก็ลองไปทำกันดูครับถ้าเจอ ต้นหญ้าขัดมอนฮะหญ้าขัดมอนก็เอามาทำไม้กวาด ก็เป็นสมัยโบราณนะ ภูมิปัญญาชาวบ้านเรานะฮะ ก็ใช้ตัวนี้ละบ้านอันนี้ก็เคยใช้ตัวนี้เหมือนกันนะในสมัยก่อนคุณแม่ก็มาทำไม้กวาด ไม่ต้องทำด้ามเลยฮะใช้ต้นมัน <laughs> ต้นมันนี่ละ เอามามัดรวมกัน ที่ตาก เยอะนะเยอะนะฮะ แล้วก็เจอต้นใหญ่ๆเป็นพุ่ม ใช้แค่ต้นสองต้นหนึ่งทีเพราะว่าเนื่องจากมันพุ่มใหญ่นะที่กรุงเทพมันไม่ค่อยงามนะ นานเจอนะ ก็สำหรับคลิปนี้นะฝากกันด้วยครับนะฮะ ฝากกดไลค์กดแชร์ฮะกดติดตามและอย่าลืมคอมเมนต์ข้อความดีๆไว้ใต้คลิปด้วยนะฮะ เพื่อที่นิดวีป แฟมิลี่ จะได้มีแรงใจเนาะนำเสนอ คลิปดีๆต่อไปนะสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาก่อนครับ สวัสดีครับฝากนิดวีไปด้วยนะฮะในอ้อมอกอ้อมใจด้วยครับสวัสดีบ๊ายบายนะครับ